ผมบอกเลยแม่หมอบิวตี้โคตรแม่น
จริงป่ะ
คือพูดแค่ประโยคแรกอะก็ตรงเลย
That was so accurate. That was so good.
ดูสามรอบรอบแรกโทรคุยก่อน แล้วก็รอบที่สองมาดูตัวต่อตัว แล้วก็ตอนแรกที่ทักเรื่องนึงแล้วคิดว่าไม่เชื่อแต่พอแบบเออมันเป็นความจริงก็เลยกลับมาดูรอบที่สามเนี่ยแหละค่ะ
เหมือนพี่เป็นคนแรกและคนเดียวอะที่แบบหนูไม่ต้องมานั่งถามว่าอะไรนะคะ อย่างเรื่องที่อาจจะแบบมีปากเสียงกับผู้ใหญ่นิดหน่อยก็คือก็มี
เฮียหนุ่มถามว่าลูกสาวเนี่ยอยากเป็นหมอตั้งแต่เด็กๆเลย ตอนนี้อยู่ชั้นม
อืม
สาม มีโอกาสไปถึงหมอไหม
มีความเป็นไปได้ แต่ว่าระหว่างทางอะบอกเลยว่าค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ค่อนข้างเครียดพอควร
อืม
แต่เชื่อว่าไปได้ เพราะว่ามีไพ่ของหมอผ่าตัดขึ้นมา
อืม โอ้
อ่า
โห
You will start the new thing soon, like job, or you have a new project or anything, or maybe you want to learn something, you have something new, you have a new project in your mind, so it will start in very soon.
Mm-hmm. Mm. So it's funny that you can tell that, like you said, like you have a business or a new job or something that's like starting.
Yeah.
Okay, so I'm starting a business
Mhm.
um, and it's launching maybe in one week or two weeks.
Oh, really?
My business.
What is your business?
Yeah. So yeah, I'm doing an e-commerce site.
Mhm.
That was amazing.